แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผมแล้วคลิปนี้เราจะมารีวิวแค่เพื่อนครับเพื่อน EP ที่ 2 นะทุกคนซึ่ง เราไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 6-7 วัน หรืออาจจะ 8 วันแล้วก็ได้นะทุกคน ซึ่งก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยโอ้ยอะไรเด้งอีกวะเนี่ย ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวค่อยจัดกันแหละ
บอกว่ากบเหลาไม่ใช่ให้ตัดตรงนี้
แล้วทีเนี้ย ผมจะบอกก่อนว่า EP เนี้ยเป็น EP ที่ ผมรู้สึกว่า เจ๋งอ่ะเป็น EP ที่ ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันน่ารักมันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคือผมไม่รู้จะหักอะไรวะสำหรับ EP เนี้ย เอาเป็นว่ามันดีมากๆแล้วกันแล้วตอนนี้ผมดูเนี่ยผมยิ้มตลอดไม่หุบยิ้มเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นฉากต่อยฉากอะไรคือผมทำได้ รู้สึกมันดีอ่ะผมก็บรรยายไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้ว่าจะบรรยายออกไปให้เพื่อนฟังยังไงเพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยมันจะสั้นหน่อยนะทุกคน แล้วก็ ฉากบางฉาก ก็จะมี ติดติดขัดขัดนิดนึงแต่เป็นติดติดขัดขัดที่ เฉพาะตัวละครที่ เหมือนมันเป็นบทที่เขาตั้งใจให้รู้สึกว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่ง ถามว่าคอนฟ lict เนี้ยมันใช้ได้เลยแต่เขาอยู่กับ จุดตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้นานพอเหมือนกับว่าพอมึงโยนปมมาแล้วปั๊บแล้วมึงแก้ปมในตอนนั้นเลยอ่ะแก้ปมเลยอ่ะแล้วมึงก็ พอแก้ปมเสร็จแล้วมึงก็เอาเตารีดมารีดอ่ะให้เชือกที่มันแม่งงอๆหลังจากที่แก้ปมเสร็จแล้วอ่ะให้มันเรียบในตอนนั้นเลยซึ่ง อันเนี้ยตอนแรกว่าจะไม่หักนะแต่พอผมพูดมาเรื่อยผมเห็นข้อเสียอันนี้แล้วอ่ะโอเคข้อเสียก็มีแค่นี้จริงๆนะครับคือเรื่องปมยังเร็วอยู่ส่วน งานภาพก็ผมรู้สึกว่าผมจะไม่หักงานภาพแล้วกันถึงแม้ว่า EP ที่แล้วผมจะหักงานภาพนะทุกคนแต่ว่า EP เนี้ยผมยังไม่หักเพราะว่า ผมรู้สึกว่า ผม EP ที่ผมไม่ได้สนใจงานภาพเลยทุกคนผมดูโฟกัสแต่เนื้อเรื่องโฟกัสแต่ตัวละครจนผมมองข้ามคำว่างานภาพไปเลยนะครับจนผมลืมใส่ใจมาตรฐานตรงนั้นเลยผมไม่ได้สังเกตว่างานภาพอย่างงานภาพน่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดู เขาเรียกว่าอะไรอะยิ้มแล้วก็ดูยิ้มไม่ได้เลยนะครับมันดูแล้ว ดูแบบมันมีความสุขดีนะทุกคนก็ แค่นั้นแหละเฮ้ย โอ้ยขับอะไรกันวะน่ะ ก็แค่นั้นแหละทุกคนก็ มาถึงการให้คะแนนคือกูไม่รู้จะพูดอะไรให้มันดีจริงๆอ่ะอารมณ์มันกลับมาอีกครั้งทุกคนไม่ได้อารมณ์แบบนั้นหมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือตั้งแต่ที่ผมดู อาทิตย์อัสดงหรือว่าจะเป็น คนละทีเดียวกันก็ไม่มีซีรีส์ไทยอันไหนเลยที่จะมา เปลี่ยนแล้วให้ผมได้ติน้อยๆเท่านี้ได้มานะครับตั้งแต่พอเราคู่กันตั้งแต่อะไรมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งแต่เด็กใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมเนี่ย ให้คะแนนสูงมาก่อนเลยไม่มีมีแต่เพราะเราคู่กันที่ให้10เต็ม10ทุกคนแต่ว่าคลิปนั้นมัน ลงแล้วแต่มันโดนลิขสิทธิ์ผมจึงต้องขอ ลบคลิปนั้นทิ้งนะครับส่วน คลิปที่ให้คะแนนสูงสุดน่าจะเป็น9ว่าผมไม่แน่ใจ คลิปนี้เลยกลายเป็นคลิปที่ ทำลายสถิติของ ซีรีส์เรื่องเก่าๆที่ผมเคยรีวิวไปเลยทุกคน มันดีมากนะถึงแม้ว่าสำหรับผมถ้าเกิดผมสามารถเปรียบเทียบได้นะสำหรับเพราะเราคู่กันกับ แค่เพื่อนครับเพื่อนถ้าถามผมก็ยังชอบเพราะเราคู่กันมากกว่าอยู่แต่ผมแค่รู้สึกว่าแค่เพื่อนครับเพื่อนอะ เคมีดีอะไรดีหมดเลยแล้วก็ทำได้ดีนะครับขัดใจแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปมที่มันมาเร็วเกินไปแล้วก็จบเร็วเกินไปแค่นั้นเองจริงๆปมเนี้ยมันน่าจะมาตั้งแต่ EP ที่1หรือ ที่ไม่ใช่ EP ที่2นะทุกคนเพราะว่าระหว่าง EP ที่2เนี่ยมันเป็นช่วงที่ จริงๆมันควรมา EP ที่3ที่4เพราะ EP ที่1มันเป็น EP ที่ เราจะต้องรู้คอนฟ lict เรื่องในอนาคตแล้วก็ทำความรู้จักกับตัวละครและ EP ที่2เนี่ยมันจะเป็นช่วงเข้าเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ปมเนี้ยมันควรจะไปอยู่ท้ายๆเลยมันควรจะไปอยู่แบบ ท้ายๆไปเลยหรือเกือบจะท้ายๆเกือบกลางๆเรื่องอะช่วงโค้งท้ายๆเลยนะครับไอ้ปมเนี่ยนะแต่เขากลับเอามาปมเนี่ยแสดงว่าปมที่จะอยู่ข้างหน้าจะเป็นปมใหญ่ทุกคนครับผม แล้วก็มี อีกอันนึงไอ้คำที่ มีพูดไว้ว่าห้ามมาตีกันตรงเนี้ยซึ่งผมรู้แน่ๆว่าเดี๋ยวแม่งจะต้องมาตีกันตรงนี้แล้วแม่งเกิด อะไรขึ้นสักอย่างอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูเองแล้วกันแต่ผมก็เผลอหลุดสปอยไปนะครับผมนะ ก็ คะแนนผมขอให้อยู่ที่ 9.5 นะครับผมนะโอเค ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมนะหักไปแค่คะแนนเดียวนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และลืมกดกระดิ่ง คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย